สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมก็หลังจากที่ไปรับประทานอาหารนะฮะเดี๋ยวพวกเราก็จะยก นะฮะ ยกบ้าน น้องเหลืองนะฮะ FC นะ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ FC เราจะปรับ หน้าดินเนาะแล้วก็ เทปูนนะฮะพี่น้อง แล้วก็ตั้งบ้านที่เราทำเมื่อเช้านะฮะนี่ฮะน้ำก็ ใสติ่งลิงแล้วนะฮะ FC ใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว ให้โอ้ต่อไฟนี่มันก็ไม่ยากเนาะพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็จะต่อจากหลังนี้นะ FC แล้วก็บ้านหลังนู้นนะ จะต่อจากหลังนี้นะฮะพี่น้อง นะ สายยางก็เดินลัดเลาะไปตรงนี้เลย นะ FC ทุกท่าน อ่ะคุณแม่ก็มาแล้วนะฮะเป็นยังไงห้องน้ำเจ้าแล้วดิบัดนี้ เข้าไปเบิ้งเลยบ่ เข้าไปเบิ้งเลยเนาะ
ยัง
บ่นึกว่าเข้าไปขี่แล้วบ่ทันขี่เนาะ ล็อกก่อนเรียบร้อยล็อกเบิ้งแล้วบ่
ค่ะเบิ่ง
อ๋อนี่ สุดยอด ในการเลยบัดนี้เจ้า อาบน้ำอาบในสบาย มีห้องน้ำใส่ เป็นของเจ้าของ นี่ เดี๋ยวเอาถังเขาไปตั้งข้างในเนาะ
ค่ะ
ถังตั้งข้างในนะครับ เดี๋ยวสิต่อสายยางมาให้ เนาะนี่ครับ เรียบร้อย
เอานะอย่าดื้อหมู
นี่นะ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ยกมานี่
ไปหอดแต่อื่นแต่ไกล
โอ้ยอย่าฝ่ายกเนาะ
หาเพิ่นแน่เพิ่นบ่มีเมียน่ะนะ
เอาแม่
แม่แตงกก
เนาะพี่น้อง บิ้วก็บิ้วซื่อๆบิ้วหมูก็ใส่นะ <laughs> นี่ครับผม สายยางก็100 เมตรนะ นี่ครับเอาออกก่อนเอายกออกก่อนน้ำนะ
เดี๋ยวจะยก ยางรถนะ FC โอ้เหมือนยางรถเลยเนาะ
ไม่ใช่
นะ
อึ๊บ นี่
บางงามนะเนาะ
นี่ก็ 1,000 เท่าไหร่นะ100 เมตรนี่ ก็แบ่งกันนะ บ้านเจ้าก็เดี๋ยวต่อไปบ้านนู้นเหลือเท่าไหร่ก็ มัน100 เมตร โอ้โหทำการยกแล้วนะฮะ FC
บ้านไหมพี่
บ้านนะฮะนี่
บ้านน้องเหลือง
นี่ไปเลย เอาขาเอากล้องในหน่อย
ใช่เอากล้องผมหน่อย
เอากล้องหน่อย
เดี๋ยวรอกล้องก่อนกล้องจงมากล้องจงมาโอ้เพียง
เพียง
มาแล้ว FC กล้องมาแล้ว
<laughs> นี่นะฮะ
น้องเหลืองมาแล้วนะบ้านน้องเหลือง
บ้านน้องเหลืองไม่ใช่น้องเหลือง
เดี๋ยวลองทำท่าวางดูก่อน
อ้าวทำท่าสิ
กวบเอาถ้ากวบ
เดี๋ยวทำท่าก่อน อ่ะทำท่าวางไว้ก่อนงัดงัดงัด ไม่ต้องรอหลายงัด
โอ้โห
โอ้ บ้านน้องเหลือง
แจ๋วแจ๋วเลยนะฮะพี่น้อง
โอ้
<laughs> นี่ครับผม
บ้านน้องเหลืองแล้วสิ
โอ้โห โอ้โห
แจ๋วเลย
พอดีเนาะ
มันเป๊ะ
มันเป๊ะเลยมันพอดีเลยนะนี่
แต่ว่าเราต้องเลื่อนมาฝั่งนี้เพราะตรงโน้นฝนโดนไม่เป็นไรแต่ห้ามโดนเครื่อง
ใช่
เราต้องเลื่อนมา ฝนมันจะได้ไม่สาด
แจ๋วพอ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 นี่แหละ
โอ้โหเป๊ะ น้องเหลืองเราจะมีบ้านแล้วนะ
แจ๋วเลย
FC นะเห็นไหมสังเกตดูน้องเหลืองคือน้ำตาไหลเลย ได้บ้านปุ๊บน้ำไหลเลย
น้ำตาไหล
ใช่
ตาข้างออกมาเลย
สังเกตดูวินาทีน้ำไหล
เอาในเรามา ไม่เอาไปอีกบ่
ฮะ
ไม่ขยับไปด้านนู้นอีกบ่
เวลาฝนตกเด้นี่ได้เครื่องมันอ่ะคุณท่อมันถึงน้ำได้
บ่
เออ เข้าใจอยู่ปะ เข้าใจอยู่เนาะ
เข้าใจอยู่
ทีนี้เอาอันนั้นมาจับระดับแล้วก็โอบเลยปูน
เอาจับระดับอะไร
ไม่ต้องจับก็ได้โอบเลย โอบเลยสวยปุ๊บไปอาบน้ำมันดูในตา
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เอาไม้ออกก่อน
ฮะ
เอานั่งร้านออกก่อน
เอาเชือกมัดตัวน้องเหลือง
แมนบอไม่ใช่เนาะไม่ได้ไม่ได้
เอา เดี๋ยว
เอาเชือกมัดใส่ตัวนี้เลย
ตอนนี้ไหมเราตีหลักนี่
อันนี้โอ้ย
ตีหลักลงไปแล้วก็มัดตรงนี้มันต้องเทพื้นก็ได้นะ
ฮะ
เนาะ ปักหลักลงไปเนี่ยปุ๊บ ยึดเลย
เอาอย่างนี้เทพื้นเพื่อความสวยงาม
โอเคเอาได้
ใช่
แล้วก็เพื่อไม่ให้สนิมมันกิน เสานี้ถ้าปูนโอบสนิมมันจะไม่กิน
เออเอา
แล้วทีนี้ เราจะเอานั่งร้านมาก่อนแล้วก็มัดตัวนี้ให้มันต้องแต่งก่อน
สวัสดีครับนะฮะ
ให้มันหอยต้องแต่งก่อน
กำลังจะตกลงกันว่าจะ
พอเราเทพื้นแห้งเราก็วางมันลงกับพื้น
วางจุด
เรามัดใส่อันนี้ก็ได้โครงนี้นี่
ปั๊มน้ำนะครับ
ไม่
เออได้นี่
มัดได้
โอเคได้ก็ได้
เออไม่งั้น
ไม่ต้องมัดเอาไม้มาขัดใส่แล้ว
เออนั่นแหละ
เอา
เอาไม้ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งอุ้ยอย่าให้ถึงมือผมนะ
จับมา
มันคืออยากแท้เนาะ
เดี๋ยวโชว์ก่อน
ก็นะฮะ
ให้ไอ้นายอยากไอ้นายมาโชว์นะ
ทำปั๊มไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเทพื้นนะฮะเป็นตัวฐานตั้งฐานปั๊มนะครับ
นี่
เทพื้นไว้ให้เพื่อนนะครับผมเพราะว่าป้องกันเนาะ
ฮะ
เอา
เดี๋ยว
มันยกขึ้นได้อันนั้นน่ะ
ป้องกัน
เอายกขึ้นยกขึ้น
โดนท่อโดนปั๊มเนาะ
ไม่ต้องช่วย
โอ้ไม่ต้องช่วยป่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ดู ไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
อย่าช่วยอย่าช่วย
โอ้ไม่ช่วย
มาอย่าโอ้
หักนะ
เอาไม่ช่วยเด้อ
อย่า
ระวังท่อ
อย่าช่วยอย่าช่วย
ท่อหัก
หนักไอ้นี่นะ
อย่าช่วยผม อย่า
ไม่ช่วย ไม่ช่วย ไม่ช่วย
อย่าช่วยผม
เอ้า บ่ให้ซอยเนาะ เอา เดี๋ยวผมสิขัดให้
มันติดนี่
เออ เออ ยกดันขึ้น
มันติด มันติดนี่
ไม่เอาเชือกมัดเลย
โอ้ มันขึ้นมาฮอดนี่บ่ได้ดิ
มันติด
ต้องเอาเชือกห้อย
นี่เชือกมัดนี่ เออ เชือกห้อยเนี่ย เอามัดเชือกเนาะ
มัดให้มันลอยเนาะ
เออ
เอาจังซี่ก็ได้ค่ะ เอาเชือกมัดให้มันลอยเนาะ
แม่น
เอาตามนี้แหละ
เมื่อกี้ว่าจะไม่ให้ช่วย ช่วยก็ได้เนาะ
เออ
ไม้แขวนเสื้อนี่ยืมก่อนนะ
เอาเชือก เชือก
ได้เชือกเฮาก็มีนั่นน่ะ
เอายืมก่อน ยืมก่อน
ยืมของเพิ่นไว้เนาะ
อย่าช่วย อย่าช่วย ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เกี่ยวลวด
ไม่ช่วยบ่ อ๋อ ไม่ช่วยก็ไม่ช่วย ยก ยกจังหน่อยเด้อ ยกขึ้นจังหน่อย เออ อย่าใส่ อย่าใส่
ช่วยดีกว่า
บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งปล่อย
เดี๋ยว
ได้ ได้
อ่ะ เอาไม้ออกทีนี้
แจม แจม แจมแจ้งเมืองพิจิตร
นี่แจ๋ว เอาเสียมมา
ปรับระดับ
ปรับระดับ ปรับพื้นที่ แล้วก็
เทปูน
เทปูนเลย
เสียม
โอเค
เสียม เสียม เสียม
แจมครับ
เอาแบบนี้เลยนะ
<laughs>
อันนี้ก็ได้นี่นะ
เอาแบบนี้เลยบ่ แจ๋ว
นั่นมันยกแล้วมันยกแล้ว
เอาเสียมดีกว่าเนาะ
เสียม เสียม เสียม
ห้องนี้มันติดต่อใหม่ได้เลย
เออ ต่อกระซังมัน เอาสังสันละ เออ ปรับระดับ งาม
โอ้ แจ๋ว
แจ๋ว
ทำไมมันเหนื่อยจังเลยวะ
นี่นะฮะ FC
ก้มแป๊บเดียวเหนื่อยเลย
ผสมปูนเลย
ผสมปูน
โอเคเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ